สวัสดีสมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับรวมถึงแฟนคลับที่ติดตามรายการหมอดูทองคำมาตลอดนะครับวันนี้ครับวันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับเวลาอัดคลิปตอนที่เวลาบ่ายสองโมงยี่สิบสองนาทีนะครับ หลังจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็เห็นได้ว่าทองคำนะครับมันก็ไซด์เวย์ไปมาตามคาดการเอาไว้นะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางแล้วก็เป็นเทรนขาลงระยะยาวนะครับมันก็ sideway ไปมาแบบนี้โดยขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนี่ยได้ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับก่อนที่ย่อตัวลงมาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เหรียญแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญปัจจุบันครับทองคำก็ย่อตัวลงมานะครับต่ำสุดเนี่ยที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยนะครับไอ้เจ้าด่านด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญเนี่ยนะครับมีการลงมาทดสอบเนี่ยถึงสามครั้งแล้วนะครับนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาตอนนี้ทองคำครับก็ดีดกลับขึ้นมาเล็กน้อยครับที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลงครับ สามสิบสามจุดเก้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ มีคำถามมากมายครับถามว่าทองคำจะเอายังไงต่อดีนะครับจะมีแนวโน้มลงต่อได้ไหมหรือว่าจะดีดกลับขึ้นไปได้อย่างไรนะครับ ผมขออ้างอิงจากคลิปวันจันทร์นะครับผมบอกแล้วว่าเจ้าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญนั่นแปลว่าตราบใดที่ทองคำเนี่ยนะครับมันย่อตัวลงมาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าท่านสังเกตดีๆครับย่อตัวลงมาปุ๊บก็จะมีแรงดีดกลับขึ้นไปเสมอนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันยังไม่สามารถหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญลงมาได้มันจึงมีแรงซื้อกลับขึ้นไปตลอดเวลา ทีนี้ ผมมาพูดถึงชาวเหวก่อนนะว่าชาวเหวเนี่ยนะครับจะทำอย่างไรดีทองคำมีโอกาสจะย่อตัวลงได้ลึกสุดได้แค่ไหนนะครับจำได้ไหมว่าผมบอกแล้วว่าทองคำเนี่ยนะครับให้นักลงทุนเนี่ยเข้าซื้อที่จุดราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญนั่นแปลว่าทองคำเนี่ยนะครับมีโอกาสย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับเต็มที่เลยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญผมยัง ยืนยันคำเดิมนะครับว่าในความคิดส่วนตัวของผมเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าอีกสามวันที่เหลือเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยจะสามารถหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญลงมาได้เพื่อจะสับขาหลอกเป็นขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังเชื่อมั่นว่าทองคำเนี่ยย่อลงมาเนี่ยเต็มที่เนี่ยก็น่าจะอยู่มาในกรอบ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดสามห้า แล้วก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับนี่คือในส่วนของชาวเหวนะที่ทองคำมันจะลงได้ทีนี้ชาวเหวล่ะจะต้องฝากชะตากรรมนะครับเอาไว้กับตรงไหนแล้วกัน ผมบอกแบบนี้นะว่าผมเพิ่มเติมให้แบบนี้นะว่าถ้าเกิดทองคำนะครับมันสามารถ rebound เนี่ยนะครับดีดตัวจากตอนนี้นะที่ หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ห้าหนึ่งเนี่ยนะมันสามารถดีดตัวขึ้นไปนะครับกลับขึ้นไปยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญได้นะครับย้ำนะครับจุดด่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญเนี่ยเป็นจุดที่ทองคำเนี่ยจะมีแรงซื้อบายกลับขึ้นมานะครับนั่นแปลว่าท่านสามารถตั้งเปิดซื้อ buy stop รอที่ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด ได้เลยโดยที่เมื่อทองคำเนี่ยทะลุผ่านราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้แล้วนะครับก็ไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เหรียญ แล้วก็ไม้ที่สองครับให้รอซื้อที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้นะครับก็ไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เหรียญแล้วก็ไม้สุดท้ายครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เหรียญครับถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญได้เลยนะครับแล้วก็แถมไม้สุดท้ายครับให้ตั้งซื้อที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับฟลุกจริงๆครับก็อาจจะไปถึงราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับนี่คือเพิ่มเติมให้ในส่วนของขาขึ้นนะทีนี้ในส่วนของขาลงครับถ้าอยากจะเล่นเซลล์จริงๆนะผมแนะนำแบบนี้ว่า รอดูก่อน รอดูว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญลงมาได้นะครับสัญญาณเทขายระยะสั้นเนี่ยมันถึงจะเริ่มทำงานนั่นแปลว่าท่านจะเริ่มเปิดขาย sell ได้จริงๆเนี่ยที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญครับหลุดลงมาได้เนี่ยนะครับก็เปิดขาย sell ตามลงมาหรือว่าตั้ง sell stop รอเลยนะครับก็ไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญแล้วก็ให้ตั้งเปิดขาย sell เพิ่มครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับก็แน่นอนครับ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ คือตำแหน่งเดิมนะท่านที่ติดตามมาตลอดเนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่าถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ ครับก็เปิดขาย sell ตามลงมาได้เลยนะครับแล้วก็ไปรอปิดกำไรครับที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญแล้วก็ให้ตั้งเปิดขายเพิ่มครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เหรียญนะครับคาดว่าทองคำน่าจะมาถึงจุดระดับประมาณนี้ครับแล้วทองคำน่าจะเริ่มดีดตัวกลับขึ้นไปนอกจากว่าจะฟลุกจริงๆเลยนะครับย้ำว่าถ้าเกิดผมคาดการผิดแล้วทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ลงไปได้นะครับอันเนี้ยต้องยอมตัดใจเลยนะครับต้องยอมกลับหน้าเล่นนะครับเปิดฝั่งขาย sell เต็ม max เลยนะครับเพราะถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ลงไปได้เนี่ยแสดงว่าอาจารย์เติ้งครับก็ คลาดเคลื่อนพอสมควรเลยนะครับก็น่าจะลงไปลึกหน้าถึงระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญได้นะครับก็คงมีแค่นี้ที่จะอัปเดตให้ ผมสรุปให้แบบนี้เลยนะ ใครจะเชื่อก็เชื่อหรือใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะครับใช้วิจารณญาณท่านละกัน ผมเนี่ยยังยืนยันคำเดิมตั้งแต่เมื่อวันจันทร์จนถึงเมื่อกี้นะครับว่าผมยังไม่เชื่อว่าในอาทิตย์นี้ทองคำเนี่ยจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ได้ผมยังมองทองคำนะครับย่อตัวลงมาแล้วดีดตัวขึ้นไปแล้วก็ยังมองเป้าหมายสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญได้อยู่นะครับถ้าเกิดทะลุ หนึ่งเจ็ดแปดห้า ขึ้นไปได้แล้วเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยมันไปป้วนเปี้ยนในระดับราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญแน่นอนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสามวันที่เหลือครับพุธพฤหัสศุกร์ครับ สิ่งที่ผมบอกเอาไว้นะครับมันจะเป็นไปตามคาดการเอาไว้หรือไม่อย่างไรนะครับก็ขอให้ท่านที่ติดตามรายการมาตลอดนะครับก็ลองชั่งใจดูแล้วกันว่าจะเล่นตามแผนที่ผมให้ไหมอย่างไรนะครับก็ ก็คงมีแค่นี้นะครับคงไม่มีอะไรมากนะครับฉะนั้นแล้วผมยังยืนยันกับนักลงทุนที่ติดตามกันมาตลอดนะผมยืนยันว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ได้อยู่นะครับย่อลงมาซื้ออย่างเดียวครับแล้วเราไปรอเจอกำไรกันที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดแปดห้า กันคงมีแค่นี้ครับพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ